How to เซตผมในกองถ่ายหนึ่งวัน เซตยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวนะกองถ่าย
กองถ่าย
<laughs> มีอยู่สองคนเรียกกองเหรอ
ไม่ใช่กองถ่ายเหรอ
อยู่อยู่บ้านด้วยนะ
คลิปเนี้ยเขาจะสอนเซตผม จะเซตมาทำไม
ก็นี่ไงสอนเซ็ตผมเห็นปะเซ็ตเนี่ยเซ็ตแบบนี้
ไม่มันต้อง อ่ะ เดี๋ยวขอการ์ดกลับเข้าไปก่อน
อ่ะโอเค
ช่วยมันไวจังวะ แป๊บเดียวมันหัวฟูเลย เริ่มจากวันนี้ขออนุญาตใช้ที่กองถ่ายเรานะฮะ อันนี้ใช้ของ Gatsby นะครับผม อ่าวันนี้เราจะเป็นออกแบบมี
ใต้คนผม
feel เหมือนโอป้าร็อกนิดหนึ่งเพื่อจะได้ถ่ายงานวันนี้ได้ดี มีแบบมีความแสก มีความแบบลอนสสไตล์ผู้ชายเกาหลีนะฮะ แล้วก็หน้าตาเราก็ออกจากเกาหลีอยู่แล้ว
เกาหลี
อ่า
ครับ
เอาแว็กซ์ใส่นิ้วก่อนนะครับ เพราะพี่ออฟจะให้เราเซ็ตทุกวัน
ทำไมใส่นิ้วทำไมไม่ใส่ใจครับ
ยกคนผมด้วยอันนี้
เสียบเข้าไป
อ๋อ เมื่อคืนยกคนผมไว้
สูบ
อ่ะปุ๊บ อ่ะแล้วเอาออก เราก็เซตหมายถึงว่า อันนี้ต้องไว้ต้องยีให้มันทั่วใช่ไหมพี่ออฟ อืม มันมีรังแคไหมเนาะ
มีแต่ลำพัง
โอเคครับผม คนไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราเซตผมมา feel feel มันจะธรรมชาตินิดนึง
ใช่ แบบว่า ไม่จงใจเอาแบบว่า ธรรมชาติธรรมชาตินะ
โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันฮะ ว่าผมทรงนี้เราจะโผล่ในคลิปไหน